เพราะอะไรนะครับฟังคุณจตุพรดูครับ
เป็นการปฏิบัติการสายฟ้าแลบ ภายในคืนเดียว
คืนเดียว
เหมือนกับกรณี ยี่สิบสอง สิงหาคมปี หกหก
วันโหวต
วันโหวต
นั่นวันโหวต
นะครับก็ลงมือภายในพริบตาเดียว เพียงแต่ว่าให้รอสัญญาณ เพราะฉะนั้น สี่สิบ คนนั้นก็ถูกล็อกเป้า
อืม
นะครับให้เป็นผู้ยื่น
อืม
นะครับเอกสารในคำร้อง สิบเอ็ด หน้าบวกกับเอกสารประกอบรวมแล้ว ขาดสองแผ่นก็ครบร้อยหน้าเนี่ย
อืม
ก็ปฏิบัติการด้วยความรวดเร็วซึ่งก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็วถ้าไม่สั่งเลย
อืม
วันพุธหน้าก็ไปจะไปตรงกับคดีนายกทักษิณ
ยี่สิบ
ยี่สิบเก้า
เก้า
พฤษภาคม
โอ้โห โอ้โห
เห็น มันต่อกันเลย
มันต้องเกิดขึ้นก่อนอันนี้ต้องเกิดขึ้นก่อน
ถูกต้อง เป็นการส่งสัญญาณ เพราะว่าเหตุที่นะครับที่ว่าสวเนี่ยที่เราเห็นชื่อคุณดิเรกฤทธิ์คนเดียว
อืม
ที่เหลืออีกสามสิบเก้าคน
เพราะอะไร
เพราะเนี่ยนะครับ ในสามสิบเก้าคนล้วนแต่เป็นคนโหวตเลือกเศรษฐามาทั้งสิ้นและก็มีความใกล้ชิดในสายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับทั้งสิ้น
เห็นแล้วเห็นเห็นรายชื่อ
คือเชื่อขนมกินได้ ก็คือหมายความว่ามันไม่มีเหตุผล
อ่า
นะครับที่จะไม่เปิดรายชื่อ
อืม
แต่เป็นการปฏิบัติการเนี่ยนะครับตอบโต้เรื่องไฟเขียวที่มีการกล่าวอ้างกันมากเหลือเกิน
อืม อืม ย้ำว่าเป็นมุมคุณจตุพรนะท่านผู้ชมถ้าตามกัน